การจัดกิจกรรมค่ะเนื่องในวันมาตรฐานการช่างไทยค่ะโดยที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 12 สงขลานะคะวันนี้มีการจัดพิธีถวายราชสักการะและถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในวันมาตรฐานช่างไทยค่ะ โดยวันนี้ก็ได้มีการจัดพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ถวายพระราชสักการะและถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2560 ค่ะซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 12 สงขลา สำหรับวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่มีความพิเศษต่อช่างฝีมือไทยทั่วประเทศสืบเนื่องมาจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบค่ะเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2552 ให้วันที่ 2 มีนาคมของทุกปีถือเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติรวมถึงได้มีการถวายพระราชสมัญญาแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเพื่อเทิดพระเกียรติที่พระองค์ท่านทรงพระปรีชาสามารถทางการช่างแล้วก็ถือเป็นแบบอย่างแรงใจต่อแรงงานไทยทุกคนด้วยแล้วก็การจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่จะถือเป็นการยกระดับผู้ที่ประกอบอาชีพด้านการช่างได้ตระหนักถึงการพัฒนาตัวเองให้มีมาตรฐานส่งเสริมให้นายจ้างตระหนักถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการจ้างแรงงานรวมไปถึงกระทรวงแรงงานเองได้มีการกำหนดนะคะให้มีการนำมาตรฐานฝีมือแรงงานมาใช้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนากำลังแรงงานด้วยแล้วก็สำหรับปี 2560 นี้นะคะได้มีการออกประกาศหลักเกณฑ์ในหลายรูปแบบค่ะเช่นเรื่องของมาตรฐานฝีมือแรงงานการทดสอบฝีมือแรงงานเพื่อประกอบการประเมินความรู้ความสามารถของผู้ประกอบอาชีพเป็นต้นเพื่อจะให้แรงงานเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติซึ่งจะก่อให้เกิดการยกระดับเรื่องของทักษะของผู้ใช้แรงงานพร้อมๆกับเรื่องของมาตรฐานและก็การ ให้ผลผลิตนะคะหรือว่าการเพิ่มขีดความสามารถนะคะให้มีผลิตผลสูงสุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ